สวัสดีครับ เอสครับ
นะพี่จุ้ยเย็นวันนี้นะฮะในเรื่องของตลาดในด้านภูมิภาคเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็โดยภาพรวมนะฮะวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนลบนะฮะแล้วก็ช่วงท้ายๆตลาดวันนี้นะฮะของบ้านเราเนี่ยก็กลับมาอยู่ในแดนลบแล้วนะฮะ เซ็ตเนี่ยล่าสุด หนึ่งพันสามร้อยห้า จุด ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เซ็ตห้าสิบอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า จุด ปรับตัวลดลง
ครับ
ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาสอดคล้องกับภูมิภาคในช่วงท้ายตลาดครับผม
อ่าสุดท้ายนะกลับมาสอดคล้องนะฮะแต่ว่าเซ็ตไม่มีแบบกลุ่มเทคหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออ <laughs> จะพูดว่าไงดี คือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่ม
<laughs>
Electronics กลุ่ม Bank นะครับเอ่อ Impact ตลาดเชิงลบมากที่สุดในสองกลุ่มนี้
อ๋อ
อืม ซึ่ง ซึ่งกลุ่ม Bank เนี่ย เอ่อ รอบก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องว่ากันตามตรงว่าหุ้น Bank เนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ไปต่อมากนัก
โอ้ perform ไม่ดีเลยใช
อ่าไม่ค่อยเดินหน้าอ่า
่
เอ่อ จะเป็นในลักษณะของทรงๆ ซุดๆซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น บีบี
ครับ
แอล K-Bank
อืม
เอส ซี บี วันนี้ก็ถอยๆลงมานะครับ ชักเริ่มไปไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่สำหรับหุ้นกลุ่ม Bank สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนหุ้นกลุ่ม Electronics นะครับเอ่อช่วงท้ายๆก็ต้องบอกว่าเอ่อ
ครับ
เดลต้าเนี่ยนะฮะปรับตัวลดลงมานะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บาท จุดใช้วัด สองร้อยสิบสาม ครับ
ช่อง
คือถ้าหลุด สองร้อยสิบสาม เนี่ยโอ้โหจะกลับมากดดันตลาดมากกว่าที่เราเห็นครับ
ครับโอเคแม่แต่จากกราฟที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ที่จะกดดันนี่ก็มีสูงนะฮะ
ใช่ แต่ว่าก็ยังมี sector ที่คอยพยุงพยุงอยู่บ้างเหมือนกัน
เป็นตัวไหนครับ
นะฮะก็จะมีกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ เป็น
อืม
เทลเป็นตัวหลักนะ กลุ่มขนส่ง transport ก็จะเป็น เอ โอ ที บี เอ็มเริ่มกลับมาบ้างนะครับ
ฮะ
กลุ่ม ไอ ซี ที ก็จะมี True กับ Advance
ครับ
กลุ่มไฟแนนซ์ก็เป็นติดล้อสวัสด์อยู่ประมาณนี้ครับ
ก็กระจายกระจายกันนะพี่ๆนักลงทุนครับตัวที่พยายามช่วยดันอยู่แต่ว่าก็มี Impact นะ Impact Electronics Bank
คือต้องต้องต้องบอกอย่างนี้คำว่ากระจายในที่นี้เนี่ยกระจายร่วงนะ กระจายแบบร่วงนะฮะแต่ที่ช่วยพยุงไว้คือกระจุก
<laughs> อ่า <laughs> อ่ะกระจายร่วงเลยว่าช่วยก็คือกระจุกอยู่อ่ะ
อ่า พยุงกระจุกพยุงกระจุก
อ่ะ
ร่วงกระจาย
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นั่นเองพี่ๆนักลงทุนครับ ส่วนตัว ทีเฟก เป็นอย่างไรฮะ
ก็สำหรับ SET ห้าสิบ Future Time Frame หนึ่งชั่วโมงเรา wait and see ไม่ไม่ทำอะไรนะฮะในขณะที่ Time Frame Daily เนี่ยนะจุดสุดท้ายสำหรับขา long ใครที่ยังมีเหลืออยู่นะฮะคือ แปดร้อยสามสิบเก้า จุดเนี่ยเป็นจุด stop loss นะฮะและในกรณีถ้าสมมุติว่าหลุดนะอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือวันไหนก็ไม่รู้นะฮะถ้าหลุดเราจะกลับมา buy at อยู่ฝั่ง short อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าโอเคอ่าก็มีจุด อ่าวัดใจของตัว ทีเฟก อยู่นะครับผมมาที่โลเก่านะครับถ้าหลุดขึ้นมานะถ้าฝั่ง short เนี่ยก็จะสามารถกลับมา take position ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วทองคำวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ทองคำ เอ่อมีจังหวะ rebound บ้าง เล็กๆน้อยๆล่าสุด สี่พัน กับอีก แปด เหรียญ นะเมื่อเช้านี้ก็มีข่าวเกาหลีเหนือ
อืม
ทดลอง เอ่อขีปนาวุธอะไรสักอย่าง
ครับ
นะฮะแต่ว่าตลาดก็ไม่ได้ impact มากสักเท่าไหร่ นะฮะเอ่อใน time frame daily เนี่ยขา short stop loss สี่พัน ยี่สิบ เหรียญนะครับส่วน time frame สี่ชั่วโมง stop loss จะอยู่ที่ สี่พันสิบหก เหรียญครับผม
โอ้โหอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ
ใช่ใช่
อ่า นี่เป็นภาพของตัวทองคำนะครับที่ในช่วงวันนี้เนี่ยก็ได้มีการแกว่งออกมาด้านข้างนะครับ เหมือนกันกับตัว silver ไหมครับ
ใช่ทรงลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เอ่อ silver เนี่ยขา short stop loss สี่สิบแปด เหรียญแปดสิบเก้า เซนต์ครับ
อืม silver นะครับลักษณะก็คล้ายๆกับตัวทองคำนั่นเองนะฮะมักจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ไปต่อในเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ Future นะครับ วันนี้ดอลลาร์มีลักษณะการ rebound ขึ้นมานะครับ rebound ก็คือแข็งค่านะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ร่วงลงไปนะฮะก็เลยทำให้ยูโรใน
อืม ครับ
rebound แต่โดยภาพรวมเนี่ย เอ่อยูโรดอลลาร์เนี่ยยังอยู่ฝั่ง short นะครับ
ครับ
Stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกหกแปด
อืม
ถัดจากยูโรดอลลาร์นะฮะดอลลาร์เยนครับ
ครับ
ดอลลาร์เยนอยู่ฝั่ง long stop loss หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าสี่
ครับ
ถัดไปดอลลาร์บาทอุ้ย เรามาระวังนิดนึงสำหรับขา long ของเรารอบล่าสุดนี้
อืม
stop loss สามสิบสองบาทสิบสตางค์
ระมัดระวังนะครับ
ต่อไปยูโรบาท ยูโรบาทอยู่ฝั่ง short
อืม
Stop Loss สามสิบแปดบาทสิบห้าสตางค์
ครับ
และเยนบาทก็ยังอยู่ฝั่ง short ครับ
อืม
Stop Loss ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสอง
ครับ
ถัดจากเยนบาทก็จะเป็นบิตคอยบิตคอยบิตคอยนะฮะขา short stop loss หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยสี่สิบเหรียญ
Short stop loss ไปแล้ว อ๋อ ยังยัง
ยังครับยัง
โดน ยังนะ โอเค
ต่อไป Single Stock Future ตัวแรก บี กิมนะฮะ stop สิบสี่ห้าศูนย์
ครับ
ที ยู สิบสองหกศูนย์ เอส ซี จี พี สิบหกแปดศูนย์ เอ โอ ที สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้า เค ซี อี ยี่สิบสี่บาทยี่สิบ เอ็ม ที ซี สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้า บี เอช ร้อยเจ็ดสิบ โอ อาร์ สิบสามถ้วน วาอัพ สามบาทแปดสิบหก เซ็นเทล สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า ราช ยี่สิบหกบาทห้าสิบครับผม
อ่าโอเคครับอ่ะหมดกันแล้วนะฮะ กับตัว Single Stock นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เรามาถามกันสำหรับตัวคริปโตบ้างไหมฮะพี่จุ๋ยคริปโตตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ลงเหมือนกัน มีบิตคอยน์ไปแล้วก็ดู Ethereum ด้วยครับ
Ethereum นะฮะก็คือต้องบอกว่าลงกันยกแผงเลย
อ่า
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะในแง่ของ Time Frame Daily เองเนี่ยก็มาเผชิญโซนรับแถว สามพันสามร้อย เหรียญ
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราก็ยังตอบไม่ได้นะว่ารับตรงนี้เอาอยู่ไม่อยู่นะเพราะนั้นก็ยังไม่ซื้อครับรอก่อนครับ
รอไปก่อนสำหรับตัว Ethereum
ครับ
Solana แหละฮะ
โซลาน่าก็เช่นเดียวกันมาเผชิญโซนแนวรับกันทั้งนั้นเลยนะฮะแถวโซนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะครับแต่ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า
อ้าว ฮะ ยังตอบไม่ได้ Dogecoin
ดอทคอยก็เหมือนกันเลยโซนล่างเหมือนกันไปเลยแล้วก็มาเผชิญแนวรับแถวๆ ศูนย์จุดหนึ่งห้า
ฮะ
อ่าก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะลงต่อหรือเปล่า
ต่อไปตัวไหนดี เอ็กซ์ อาร์ พี
เอ็กซ์ อาร์ พี เหมือนกัน
อือหือ
โซนล่างแนวรับใหญ่ สองพันสองร้อย ก็ยังมาแตะๆยังตอบไม่ได้ว่าจะแตะแล้วเด้งกลับหรือว่าแตะแล้วก็หลุด
โอ้เหมือนกันเลยนะแต่ละตัวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอา เอาตัวไหนอีกตัวไหนชิบะ
เอ๊ะสะกดถูกไหมเอ่ย
อ่า บี เอ ด้วยฮะ บี เอ อ๋อชิปชิปอ่าใช่ใช่อ่าโอเคอ่า
ถูกไหม
ตัวละตัวละแล้วก็ ยู เอส ดี ที
นี่ที่บาทก็เหมือนกัน
อืม โอ้โห
อืม ลึกอยู่รอบนี้
อ่ะชาวคริปโตนะฮะช่วงนี้เหมือนกันทุกตัวเลยนะกราฟคล้ายๆกันนะฮะ
ใช่
อ่ะไปดูไปลุ้นลุ้นกันที่แนวรับแล้วกันนะจากที่พี่จุ๋ยได้เปิดไปแต่ละตัวไปลุ้นว่าแนวรับเนี่ยมันหลุดไหมนะถ้าไม่หลุดก็ค่อยค่อยดีใจกันต่อไปแต่ถ้าหลุดเนี่ยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่ายับยับกันแน่ๆนะฮะโอเคมาพี่บีนักทุนวันนี้ไม่มีใครถามอะไรเลยเหรอไปไหนกันหมดนะวันนี้เราไปดูตลาดสหรัฐบ้างไหมพี่จุ้ย
อืม ใช่ ได้ตัวไหนดี
สหรัฐเอาเป็นตัว NVIDIA ไหม
N N V N V D A
ใช่ฮะใช่ฮะ
โอ้เสียวเสียวครับ
โอ้โห
คือถอยมาจากยอดเลยครับผม
อืม
อืมแล้วก็เมื่อวานเนี้ยเขายังมีจังหวะเด้งๆกันอยู่แต่ NVIDIA ไม่ดงไม่เด้งอะไรกับเขาเลย
ใช่ไหม ไม่เด้งด้วยเออ
อืมเสียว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 ร้อยแปดสิบเหรียญนี่ถ้าหลุดแล้วไม่สวยเลย
อืมถ้าหลุดนะไม่สวยนะครับผมอืมแล้วตัว Microsoft ล่ะครับ
ก็เหมือนกันไม่มีดงเด้งเลยแล้วก็
แนวรับยัง
สี่สี่เก้าสองเนี่ยถ้าหลุดก็งานงอกอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้เลยโซนนี้เลย
ครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
คือจ่อๆจะหลุดทั้งนั้น
<laughs>
คริปโตก็เหมือนกันจ่อ
อ่ะโอ้ยไปกันหมดเลยนะแต่ละตัวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตัวตอนนี้เงินมาไปที่สินทรัพย์อะไรครับพี่จุ้ยดอลลาร์เหรอฮะ
ก็ดูโดยภาพรวมๆทั้งหมดเนี่ยถ้าเราลองมา ดูในหลาย ๆ สินทรัพย์เนี่ย มันไป เหมือนตอนนี้สภาพตลาดอะกลัวความเสี่ยง
อืม
หันไปแบบ เฮ้ย ถือดอลลาร์ดีกว่าไหม
แหมแต่ว่าก็
อืม
กลัวความเสี่ยงจนไปถือดอลลาร์กันหมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
อืมดอลลาร์อ๋อ break break ไปแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ เบรกยอดนี้
อ๋อเอามีการเบรกแล้วก็อ่าตอนนี้เหมือนจะถอยแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบลงมาแตะตรงยอดเดิมนะฮะ
ใช่ ใช่
อืมนั่นนะอ่ะมีคำถามจากทางบ้านมาแล้วนะฮะควายโฉหนึ่งศูนย์สองสี่
อืม ก็ยังไม่ดีครับ จ่อจะหลุดเหมือนกัน
เราจะหลุด
ใช่ ก็ไม่ซื้อครับ
เหมือนช่วงเช้าที่คุยไปนะฮะไปตู้อะ
ใช่ใช่ใช่
ไปตู้อ่าเก้าเก้าแปดแปดแปดนะฮะ
เก้าแปดแปดแปด เก้าแปดแปดแปด จะเป็นในลักษณะการ rebound ขึ้นไป แต่จุดที่
อ่า
ที่ไม่ควรหลุดนะ ร้อยสิบหก
ครับ
ครับ
ทยอยเก็บอีเธอเรียมได้ไหม
ใจเย็นครับ ใจเย็น
<laughs> ใจเย็นนะครับพี่วินชัย รอไปก่อนนะยิปโตตอนนี้ให้กราฟส่งมันชัดเจนก่อน ขอตัว เอ เอ็ม ดี ด้วยครับ
โอ้ เอ เอ็ม ดี เมื่อวานก็ไม่ดีครับ ไม่ดี
ไม่ดี เลย
Time Frame Weekly เนี่ยจากโซนบนดูนะฮะ สามแท่งล่าสุดที่ ที่เราเห็นเนี่ย โอ้โห มี นี่ โดจิหนึ่งแท่ง แท่งนี้ แล้วต่อด้วยแดง
โอ้แล้วก็ โอ้แดงยาวนะ
เออ นี่คือ Time Frame Weekly
โอ้โห
ประเด็นคือถ้าสมมุติว่าวันนี้สมมติวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เราก็จะเห็นครบจบแท่ง
ครับ
Weekly พอดี แล้วบังเอิญถ้าสมมุติว่าไอ้ Time Frame Weekly เนี่ย ปิดวันนี้ มันดันปิดต่ำกว่า
ครับ
สองสามหก
ครับ
สอง สองสามหกคือตรงนี้
สามหกอ่าแท่งแท่งปิด
มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้แท่งแดงของวีคเนี้ยกินแท่งเขียวหมดเลย
กินอ๋อ
กินแบบเต็มเลย เต็มตัวเลย
แล้ว overbought เลยด้วยนะ อาร์ เอส ไอ
อืม ใช่ใช่
อือหืออ่ะ เอ เอ็ม ดี นะฮะน่ากลัวแล้วนะใครถ้าใครอยากเข้าอย่าพึ่งนะแล้วถ้ามีของ
มีของขายก่อนได้นะ มาทรงนี้
อ่ะมี มีของขายก่อนได้ใครยังไม่มีอย่าพึ่งเข้า
ใช่ ใช่
อ่ะนี่คือข้อสรุปของตัว เอ เอ็ม ดี ตัดมาเป็น พี เอฟ อี ครับ
P
อ๋อ ไฟเซอร์ไฟเซอร์
P
พี เอฟ อี
ไฟเซอร์ ถ้าอยากจะเก็บก็เริ่มเก็บได้นะ
อ่า
อ่า ถ้าอยากจะเก็บอ่ะเริ่มเก็บได้ เริ่มเก็บได้
อ๋อทว่า time frame โอ้เออเนาะมันเริ่มแบบ เริ่มสวยนิดหนึ่ง
ใช่ ดูดู weekly นะฮะ weekly เนี่ยอยู่โซนล่างสุดๆเลย
นะ แล้วก็
พวกเอ่อพวกกลุ่ม health กลุ่มยาอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อ่า
ในขณะที่ time frame daily จะสังเกตเห็นว่ามันมีการยก step ของเขามาเรื่อยๆ
โอ้ใช่
ถ้ามอง channel ก็จะเป็น channel แบบนี้ ตรงเนี้ยมาชนกรอบทางด้านล่าง
ครับโอเคนี่ก็เป็นกลุ่มยานะฮะตัวไฟเซอร์นะครับ
ครับ
อ่าเอ่อกลับมาที่หุ้นไทยนะครับเป็นตัว True
True True เนี่ย อืม มันวิ่งกรอบ sideway ทางด้านบนฮะ ข้างบนเนี่ย เอ่อ
อืม
แนวต้านแถวใกล้ๆ สิบสาม บาท ทางด้านล่างเนี่ยกรอบแถวๆสิบ เอ่อ สิบ บาท
ครับ
อ่า วิ่ง วิ่งในกรอบเนี่ยครับ
เล่น sideway นะ
ใช่ เล่น sideway ใช่ sideway โซนบนด้วย
<laughs> เอา sideway ส่วนบนเนี่ยนะพี่ที่ถามเข้ามานะระมัดระวังด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
อ่ะแล้วกลุ่มเดียวกันเลย Advance
Advance แท่งเมื่อวานปิดไม่ค่อยสวยเลย
อืม
คือมันมันชักเริ่มมีแท่งที่เป็นลักษณะเนี่ย doji มากขึ้น
ครับ
อ่าล่าสุดเราเห็นสองตัวแล้ว อ่า แบบนี้ถ้าไปไล่ซื้อก็ไม่ดี
อ่าใช่
อ่า ไล่ซื้อไม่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 กล้าไล่นะฮะ ส่วนจุดหนี จุดหนีสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดนะ
สามศูนย์แปดจุดหนี แต่ถ้าสมมติว่าใครมีของอยู่เยอะเนี่ยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกความเสี่ยงมันเพิ่มสูงขึ้น เราสามารถที่จะทยอยทยอยขายเพื่อลดความเสี่ยงได้
ครับ อ๋อโอเคนี่ก็เป็นภาพนะฮะของตัวเอ่อ
ครับ
True แล้วก็ Advance นั่นเองนะครับโอเคพี่จุ้ยยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะพี่นักลงทุนโอ้โหคำถามเข้ามาเยอะเลยนะแต่ว่า